อยากเห็นพี่
พี่ไดคนไหนชื่อพี่ไดอะ
พี่ไหน
อ๋อ
แฟนคนไหนคะพี่สาว
แฟนผม
แฟน
เข้าได้ไหม
ต้องไม่ไม่ตรงนี้พี่ใหญ่ไม่ได้มาลูก
อ้าว
มีแต่มีแต่พี่ฝ้ายอะลูกได้ไปก่อนลูก
อ้าว มีแต่พี่ฝ้ายกับพี่เฟิร์สนะครับ
โอ้โห พี่ไดมาหน่อยลูกพี่ไดมาหน่อยอ่ะเขาอยากเห็นหน่อยนะคะมาหน่อยลูก
อ่า นี่นะครับ
เดี๋ยวอันนี้พี่ไหนแฟนใครครับ
เดินเนี่ยเขาเขาเขาเดินมาเดินกัดฟันมึงมึงตายแน่มึง
อ่ะเดี๋ยวจะให้น้องทา เขาให้ ถ่ายนั่งลูกทาให้ทาครีมให้หน่อยครับ
ตายแน่
อ่าทาหน่อยครับ มาเดี๋ยวมาลูกเดี๋ยวมาลูก
เมื่อกี้คือการแสดง ไม่ได้ไม่ได้กลัว แต่เมื่อกี้การแสดง
ดีมากลูก
เอ๊ะว่าไหนแสน
ต่อไปนี้ติดต่อไปไม่รับงานของเซโคแล้ว
ไม่รับแล้ว
ทาทาง้อแฟนหน่อยลูกเอาละครับทาหน่อยครับดูได้ว่าเป็นไงบ้างครับผิว
ไม่ไอ้ไอ้เนี่ยต้องง้อเขา
อันนี้ทานี่ครับเออ
อ๋อ ง่ายดิไม่รู้งานเลย แล้วเราถอดไหมเนี่ยอันเนี้ย
ให้น้องไดไม่เป็นไรค่ะให้น้องไดดูว่ามันเป็นกลิ่นยังไงเนื้อโลชั่นเป็นยังไง
ประมาณนั้นแหละครับ
ทาเยอะๆดี
เออ
นุ่มบอกก่อน
เป็นไงบ้างคะ
วันนี้กว่าจะถึงบ้านก็คงคุยกันทั้งทางนะครับ
เมื่อกี้คืองาน เมื่อกี้คืองาน
เออวันนี้
แสดงแสดง
เราใช่ไหม
ชีวิตจริงอ่ะ เงียบเงียบ ยิ่งนิ่งแต่ยิ่งใหญ่ อะไร
สวัสดี สี่พันสามร้อย คนดูนะครับ ใครสนใจเซ็ตโบ๊ทบาร์นะครับแคปหน้าจอ แล้วก็ทักที่ลิงก์ปักหมุดนะครับ
เนียนกริปเนียนกริป
บอกว่าสนใจเซ็ตโบ๊ท
ตายแน่
เป็นไงบ้างคะเป็นไงเอาละไอ้นี่ลูกเลขออกลูกเลขออก
บาร์นะครับ